สวัสดีค่ะ พวงพลอยพาเข้าครัวมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูที่แสนง่ายกันเลยค่ะ ฉู่ฉี่ปลาทูราดกะทิกันเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรานะคะไปดูกันว่าวัตถุดิบมีอะไรกันบ้าง ไม่ยากค่ะ เหมือนเดิมพลอยไม่ทำอะไรที่ยากนะคะทำที่ง่ายๆเลย แล้วก็วัตถุดิบและเครื่องปรุงเนี่ยน้อยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะปลาทูนึ่งแม่กลองนะคะ เลือกร้านที่ใหม่ๆนะคะ ก็จะไม่เค็ม ถ้าเราเลือกปลาทูนะคะ วิธีการดู เราใช้นิ้วนะคะ กดลงไป ถ้าแข็งๆแบบนี้คือปลาทูสดค่ะ หมายถึงทำใหม่ๆ ถ้านานๆเนื้อเขาจะยุ่ยๆอะค่ะ ไม่อร่อยแบบนั้นคือไม่สะอาดด้วยมันหลายวันแล้ว นี่นะคะ เครื่องปรุงก็คือน้อยมากค่ะ วันนี้ก็มีพริกแกงนะคะบดหยาบ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยเห็ดนะคะพลอยใช้เป็นน้ำมันหอยเห็ด 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา แล้วก็พริกจินดาแดงเขียวแดงนะคะ อย่างละประมาณ 2-3 เม็ดแต่งหน้าให้สวยงามนะคะ แล้วก็โหระพาเหมือนเดิมค่ะพลอยเป็นคนชอบทานโหระพาเนาะ เก็บมาจากสวนอ่อนมากเลยค่ะ แล้วก็ใบมะกรูด เราจะใช้เป็นใบมะกรูดอ่อนนะคะ เขาจะมีความหอม ส่วนน้ำมันหอยเนี่ยพลอยก็จะใช้เป็นน้ำมันหอยเห็ดนะคะ เขาจะเค็มน้อย ที่ขาดไม่ได้ก็คือกะทิเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปหั่นกันเลยว่า หั่นแบบไหนดี หั่นเล็กๆพอนะคะ จะได้ทานง่าย ถ้าว่าคนทานพริกได้นะ นี่นะคะ ผิวจะตึงๆนะคะ พริกเวลาเลือกนะคะ เขาก็จะ สดใหม่อะค่ะ เม็ดจะตึงๆไม่เหี่ยวอะผิวก็จะสวยอะค่ะ นี่ค่ะ หั่นฉลับๆรอไว้แบบนี้เลย แล้วก็นี่นะคะ ใบมะกรูด เราก็หยิบมาสักประมาณ 3-4 ใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ตัดขั้นเขาทิ้งไปก่อนตรงบริเวณนี้เขาจะแข็ง แล้วเดี๋ยวทานยากค่ะ แล้วเราก็ซอยลงไปเลยค่ะ เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ สักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แต่ คือถ้าเราซอยแบบนี้คือเราทานไปได้ด้วยเขาก็จะหอม แต่ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆบางท่านที่แบบไม่ชอบทานใบมะกรูดนะคะ เราก็ฉีกเป็นแผ่นๆก็ได้ค่ะ เราจะได้เขี่ยออกได้นี่ค่ะ เข้าครัวกันเลย ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ประมาณ 2 ทัพพี แล้วก็ใส่พริกแกงตามลงไปเลยค่ะ 3 ช้อนโต๊ะ วันนี้พลอยจะใช้พริกแกงเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าปลาตัวใหญ่ค่ะ ปลาตัวใหญ่2 ตัว ก็เลยใช้เครื่องแน่นนิดนึง เยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้เข้าเครื่องเนาะ แล้วเราก็เปิดไฟนะคะ เปิดไฟแล้วก็ค่อยๆคั่วเหมือนเดิมค่ะ อย่าใจร้อน ค่อยๆเดี๋ยวไหม้เนาะ เราก็ใช้หัวกะทิผัดเนี่ยค่ะ เขาจะไม่เสียง่ายแล้วก็จะอร่อยด้วย เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆหลังจากการคั่วแล้วก็ผัดให้เขาส่งกลิ่นหอมนะคะ ถ้าเขาได้ที่นะคะก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มแบบนี้เลยค่ะ เหลืองทองสีส้มแบบนี้กลิ่นก็จะหอม แต่เราต้องคนตลอดนะคะ เพื่อนๆเราต้องคนตลอดไม่อย่างนั้นอ่ะเขาจะไหม้ค่ะ แล้วอาหารเราจะเปลี่ยนรสชาติไม่อร่อย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำน้ำฉู่ฉี่กันก่อน แล้วสุดท้ายเราค่อยเอาปลาลงนี่นะคะ พอพริกแกงเราได้ที่แล้ว เราทำกับข้าวเราต้องใจเย็นจะได้อร่อยนะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยเห็ดลงไปเลยค่ะ 2 ช้อนโต๊ะใช้น้ำมันหอยเห็ดเพราะเขาจะไม่ค่อยเค็มค่ะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ เพราะว่ารสชาติจะดี แล้วก็ผงปรุงรส1ช้อนชาค่ะ เพื่อตัดรสนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็ผัดเครื่องให้เข้ากันเลยค่ะ สัดส่วนตามนี้อร่อยแน่นอน นี่ค่ะ แล้วเราพอได้ปุ๊บอย่างนี้เดี๋ยวเราจะ เติมน้ำลงไปเพื่อทำน้ำฉู่ฉี่ของเรานะคะ ให้ได้ที่ก่อนแล้วเราถึงจะใส่ปลาลงไปเหมือนที่พลอยบอก แอบใส่ใบมะกรูดไปนิดนึงอย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าใส่เยอะแล้ว เราผัดไปผัดมาเดี๋ยวเขาขมอันนี้พลอยต้องการกลิ่นก็เลยใส่ไปนิดนึงอะค่ะ ใส่ไปนิดนึงแล้วก็เติมน้ำลงไปสัก1ทัพพีแบบนี้ค่ะ 1-2 ทัพพีได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะงวดเนาะสัก2ทัพพีก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้เลย แล้วเราก็จะเอาปลาใส่ลงไปในนี้ แล้วก็เหมือนเดิมส่วนใหญ่พลอยทำอาหารพลอยจะใช้วิธีการอบ 1-2 นาทีทุกครั้งเพื่อให้เขาเข้าเครื่องนะคะ จะได้ อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ค่ะ เราใส่ใบมะกรูดไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ นิดหน่อย แล้วเราก็ใส่โหระพาลองไปนิดหน่อยค่ะ ให้ได้กลิ่นหอม กลิ่นแล้วก็เครื่องต่างๆ จะได้เข้าไปในตัวปลาเวลาทานจะได้อร่อยนะคะ นี่ค่ะ เราใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ตอนนี้เราใช้ไฟวงในเล็กๆอันเดียวนะคะ เพราะว่า แล้วเขาปิดฝาเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะได้เดือดเบาๆไม่ไหม้แล้วก็เข้าไปในเนื้อปลาค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราประมาณ 1-2 นาทีนะคะ แล้วเราก็พลิกตัวปลาให้อีกด้านหนึ่งเขาสุก แล้วก็อบเขาอีกข้างหนึ่งเช่นกันเพื่อ เครื่องฉู่ฉี่ของเราพริกแกงของเราจะได้เข้าไปในตัวปลานะคะนี่ค่ะ เราค่อยๆพลิกเขานะคะเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเราทำไฟเบาอ่ะ กระทะเราจะไม่ไหม้แล้วอีกอย่างเครื่องที่เราผัดทั้งหลายเนี่ยก็คือจะเข้าไปอยู่ในปลาเนี่ยค่ะ เราพลิกเขาอีกข้างหนึ่งแบบนี้เห็นไหมคะพริกแกงเราก็จะแห้งแล้วก็งวด เราก็ใส่น้ำลงไปอีกนิดหน่อยเพื่อต้องการแบบให้เขาแบบ ไม่แห้งนะคะ แต่อย่าเยอะเดี๋ยวรสเราเปลี่ยน แล้วเราก็ปิดฝาเหมือนเดิมค่ะ ทิ้งไว้ 1-2 นาที เพื่อให้พริกแกงเข้าตัวปลานะคะแล้วเราก็เปิดฝาขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็สุดท้ายแล้วเราก็ใส่ใบโหระพา ใส่พริกเขียวแดงที่เราซอยไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จะซอยเป็นเล็กๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ แบบนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โรยใบมะกรูดอ่อนของเราโรยลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลยค่ะ แล้วสุดท้ายเดี๋ยวเรา ราดกะทิใส่นางเอกของเราปลา2ตัวนี้กันเลย แล้วก็จะเสร็จแล้วค่ะตอนนี้นี่นะคะเพื่อนๆ หน้าตาน่าทานไหมคะ นี่นะคะ การราดกะทิลงไปจะทำให้รสชาติเขานุ่มนวล แล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นสีสันก็จะสวยงาม น้ำมันก็จะไม่ลอยเป็นแผ่นออกมา แล้วเราก็อบไว้อีกครั้งสุดท้ายค่ะ เพื่อให้ทุกอย่าง เข้าเครื่องกันค่ะ ผักก็สุกด้วย ปลาก็เข้าเครื่องดี นี่ค่ะ เราก็ พลิกอีกข้างหนึ่งให้ผักเขาโดนน้ำไปด้วยนะคะ แล้วเราก็ตักใส่จานกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่จานกันแล้ว เดี๋ยวเราไปชิมที่โต๊ะกันนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปชิมที่โต๊ะกัน นี่นะคะพลอยไม่ทำอะไรยากๆนะคะ เพื่อนๆ มาดูคลิปพลอยได้นะพลอยจะทำอะไรที่มันไม่ยุ่งยาก เพราะว่าบางอย่างเราก็ดัดแปลงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้กับทันยุคสมัยที่แบบ เราเร่งรีบแต่อร่อยอะค่ะเนี่ยค่ะราดลงมาเลยค่ะน้ำฉู่ฉี่ของเราเนี่ยนวลมากๆ เราไม่ต้องใช้เยอะนะคะน้ำฉู่ฉี่ เพราะฉู่ฉี่ไม่ใช่แกงก็เลยน้ำก็พอดีพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทานกับข้าวได้เรียบร้อยแล้วค่ะนี่นะคะ การตักปลาเห็นไหมคะตรงหางเขาจะเพเยอขึ้นเล็กน้อยเราใช้ปลายช้อนเราค่ะ งัดไปเลยค่ะ ค่อยๆแตะเข้าไปตรงบริเวณก้างด้านหลังนะคะนี่ข้างหลังอะค่ะ นี่ค่ะเขาจะออกมาเป็นแผ่นเผื่อเราไปทานกับคนอื่นเนาะ จะได้ตักดูแบบ เรียบร้อยเนี่ยค่ะเราก็เอาออกมาทั้งแผ่นเลยค่ะ เขาก็จะไม่มีก้างตรงลำตัว เลย แต่ว่าจะมีตรงพุงเราก็ดูนิดนึงเนี่ยแหละพลอยตักให้ดูนะ ไม่มีก้างเลยแบบนี้แต่ว่าตรงท้องเขาอะ อาจจะมีนะคะเราก็เขี่ยออกเล็กน้อย แต่เวลาหยิบตักออกมาเนี่ยค่ะ ก็จะดูน่าทานเป็นชิ้นๆแบบนี้ไม่มีก้างเกะกะแบบ เห็นไหมคะ วันนี้พลอยขอทานกับผักนะนี่นะคะ แตงกวาผักสลัด อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะง่ายแล้วก็อร่อยด้วย พลอยขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามคลิปพลอยนะ วันนี้พลอยลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ